ก็มาอยู่กับผมกับเทียที่แนวเทียนะ ก็สังเกตว่าครั้งนี้เราจะไม่ใช้ คอมถ่ายนะ ก็วันนี้เราจะใช้โทรศัพท์ถ่ายกัน ครั้งนี้ผมต้องการเสียงหน่อยนะ ก็ ผมมี ความคิดบางอย่างที่จะให้ดูนะ ก็ ผมก็สร้างขึ้นมานะโอ้ยยืนยากว่ะ ก็อันนี้ก็บ้านผมนะ ที่เหมือนกับชีวิตจริงมากนะ แต่ยังไม่ได้สร้างเสร็จทีนะ ก็ ขออนุญาตนะที่ไม่มีคน สังเกตนะว่านี่คืออะไร นี่ก็คือ ตู้เย็นนะ ก็ เปิดได้ ชืบ แป๊บนึงก็ตัว เปิดได้นะ ข้างบนด้านล่างก็ยังไงก็เปิดได้นะ ของโคตรเต็ม ถ้าใครอยากจะไปดูวิธีทำก็ ตามผมมาเลยนะ ก็ไม่ต้องตามหรอกผมยืนอยู่ตรงนี้นั่นแหละ วัสดุที่ต้องใช้นะเตาเผาไม่เกี่ยว หรือว่าไม้ ท่านจะต้องเอา ประตูเหล็กเท่านั้นนะฮะ ก็ คันโยก ต้องใช้เลสโตนอะไรมากมายนะบล็อกควอต บันไดหรือว่าสแลบก็ได้นะ ก็ อันนี้ผมต้องการเสียงจริงๆนะ ก็แผ่นควอตประมาณนี้นะ ก็ ใช้สร้างยังไงเหรอฮะ ก็โหจริงด้วยที่สำคัญนะอย่าลืมเชดนะ ก็แต่ผมกลับลืมไปได้ เชส ก็อันดับแรกนะ ก็แป๊บหนึ่ง ก็ สร้างอันนี้ทั้งสองข้างนะ ก็ ด้านหลังนะ แต่ถ้าจะติดกับกำแพงนะ ก็ติด ไปเลยนะ ไม่ต้องสร้างด้านหลังอย่างนี้ก็แป๊บหนึ่งนะ ขอบินไปตรงนั้นก่อน เอาละ แล้วก็ต่อมาเราก็ตั้งเชส ทำทางนี้ ทางนี้ แล้วก็แป๊บหนึ่ง เราก็ตั้งบล็อกควอตไว้อย่างนี้นะ ก็บันไดไม่ใช่ ผิดแล้วแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ตั้งบล็อกควอตไว้อย่างนั้นนะ ก็ต่อไปเราก็ตั้งบันได เพื่อให้ดูเหมือนบล็อกธรรมดา ว่าทำยังไงก็ได้นะ แต่ผมแนะนำ ให้แบบนี้ดีกว่านะ ก็ทำพังด้านหน้าไป แล้วก็ ต่อมานะก็
โอเว่นออกเพราะจะเล่นเกม
ประตู ตั้งอย่างนี้ แล้วก็ แล้วเราก็ปักคันโยก
เชอรี่มาจากไซบอลจนทีวีเปลี่ยนว่า7เมื่อไหร่
แล้วเราก็ได้คันโยกแล้วนะ ก็เปิดปิด เอาเฮ้ยวัตตะ วัตตะฟ้า แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ได้แล้วนะก็
ไอเว่นช่วยด้วย
จึกจึก
ทำไม่ได้